สวัสดีค่ะ วันนี้ดาวมีท่าออกกำลังกายนะคะ ที่คุณสามารถยืนออกกำลังกายข้างสระได้เลย หรือว่ายืนออกกำลังกายที่ไหนก็ได้นะคะโดยเฉพาะวันที่เราไปเที่ยว หรือว่าวันที่เราไม่อยากแบบนอน หรือมีเสื่อมีอุปกรณ์นะคะ สามารถทำตามคลิปนี้ได้ค่ะ ซึ่งเราจะมา burn ไขมันหน้าท้องกันค่ะ เป็นท่าที่ทำได้ง่าย ๆเลยนะคะ แล้วก็ใช้เวลาทั้งหมด 10 นาทีด้วยกันค่ะ ก็สำหรับในวันนี้นะคะสำหรับใครที่อยากลดหน้าท้องเนี่ยสิ่งที่สำคัญมากที่สุดก็คือการกินเราย้ำแล้วย้ำอีกนะคะเพราะถึงแม้ว่าคุณออกกำลังกายตามคลิปนี้ แต่ว่าไม่ได้ดูเรื่องของการกินเนี่ยก็จะเปล่าประโยชน์นะคะ และถ้าหากว่าใครที่อยากเริ่มต้นการกินที่เหมาะกับรูปร่างของตัวเองนะคะ เพื่อให้เห็นผลลัพธ์มากที่สุดในตอนนี้ดาวมีประเมินหุ่นให้นะคะ 20 คนที่เห็นคลิปนี้นะคะ ถ้าเห็นคลิปนี้รีบ add ที่ LINE @Fit Kab Dao เพื่อประเมินหุ่นได้เลยค่ะดาวจะได้แนะนำให้ว่าหุ่นของคุณนะคะ เป็นแบบไหนจะต้องลดยังไงกินยังไงนะคะ ซึ่งสำคัญมากๆเลย แล้วก็ออกควบคู่กับคลิปนี้นะคะ ก็จะเห็นผลลัพธ์แบบ double เลยค่ะ ก็อย่าลืมนะคะ กดมาที่ add ไลน์ @Fit Kab Dao ตอนนี้เลยก่อนที่จะเต็มจำนวนนะคะ ก็เดี๋ยวถ้าพร้อมแล้วเราไปออกกำลังกายของวันนี้กันเลยค่ะ
มาเริ่มกันเลยค่ะสำหรับการออกกำลังกายของเราในวันนี้นะคะ ยืนทำได้หมดเลย ยกเข่าของเราขึ้นมานะคะ สลับซ้ายขวาเป็นท่า High knee ค่ะ แตะศอกของเรากับเข่านะคะ แล้วก็บิดหน้าท้องค่ะ ไปซ้ายขวาท่านี้โดนทั้งหน้าท้องหน้าหน้าท้องล่างนะคะ แล้วก็โดนหน้าท้องข้างๆด้วย แถมถ้าหากว่าเราเนี่ยออกกำลังกายหน้าท้องแบบยืนนะคะ สิ่งที่เราจะได้เพิ่มเติมก็คือขาที่เฟิร์มมากขึ้นค่ะ เพราะว่าเราจะได้ใช้ต้นขาด้วยนะคะ ฉะนั้นตอนที่เราออกไปรู้สึกเมื่อยขาเนี่ย อันนี้ก็ปกตินะคะ เพราะว่ามันจะโดนขาไปด้วยค่ะ แล้วดาวพยายามเอาท่าเป็นท่าคอมโบนะคะ ให้มันโดนทั้งต้นแขน ต้นขาหน้าท้องไปทั้งหมดเลย ไหนๆเราก็จะออกกำลังกายหน้าท้องแล้วนะคะ ได้ส่วนอื่นไปด้วย ก็คือท่านี้นะคะ เราจะสับมือของเราลงไปค่ะ พร้อมกับ ยกเท้าของเราขึ้นมานะคะ เวลายกใช้แรงจากหน้าท้องนะคะ แล้วก็เกร็งหน้าท้องไว้ สำหรับคนที่เกร็งหน้าท้องไม่เป็นนะคะ พยายามค่ะ ให้เราหมุนข้อสะโพกของเรามาข้างหน้านะคะ แล้วก็เกร็งหน้าท้อง ตอนที่ออกแรงก็คือ ช่วงที่เราสะบัดออกไปนะคะ สะบัดลงฟึบ เอาแขนลงนะคะ แล้วก็ยกต้นขาพร้อมๆกัน แล้วก็หายใจออกนะคะ ท่านี้มือใหม่ก็ทำได้นะคะ แต่พยายามทรงตัวดีๆด้วยการมองที่ตำแหน่งเดียวค่ะ อาจจะเป็นตรงพื้นนะคะ หรือว่ามองไปข้างหน้าก็ได้เหมือนกัน ให้ครบนะคะ 5 วิอีก 5 วิค่ะ โอเคเรียบร้อยนะคะ ทีนี้เราก็จะสลับข้างกันแล้ว ท่าเดิมเลยนะคะ เดี๋ยวเราสลับข้างกัน คลิปนี้นะคะ เก็บไว้ในวันที่เราแบบเดินทางหรือไปเที่ยวนะคะ หรือว่าวันที่เราออกกำลังกายส่วนอื่นเสร็จแล้วเนี่ย เราอยากเน้นหน้าท้องสักเซต2เซตนะคะ ทำตามคลิปนี้ได้เลย เพราะว่าแค่ 10 นาที เหมาะสำหรับวันที่เราแบบไม่มีเวลาก็ได้นะคะ ทำตามคลิปนี้เลย เพราะว่าถ้าสมมุติวันไหนที่เรามีเวลาเราก็อาจจะไปเลือกคลิปที่ใช้เวลานานขึ้นนะคะ ซึ่งในช่อง Fit Kab Dao เนี่ย ดาวก็จะมีทั้ง 20 นาที 30 นาที 45 นาทีนะคะ มี 1 ชั่วโมงก็ยังมีเลย แต่คลิปนี้นะคะ ก็เก็บไว้ในวันที่เราอาจจะไม่ค่อยมีเวลานะคะ รู้สึกว่า เอ้ย ไม่ได้อยากออกกำลังกายนานขนาดนั้น หรือว่าอยากเสริมๆกับโปรแกรมหลักของเราเข้าไปเนี่ย ก็ทำตามคลิปนี้ได้ตลอดเลยนะคะ โอเค ต่อไปค่ะ ก็จะเป็นท่า squat นะคะ ท่านี้ squat ลงไปปุ๊บนะคะ ให้เรายกขาของเราขึ้นนะคะ ศอกกับเข่าค่ะ แตะกัน ยิ่งเรานะคะ ก้มแตะมากเท่าไหร่เนี่ย มันก็จะโดนหน้าท้องมากขึ้นนะคะ สำหรับท่านี้ เวลา squat ลงนะคะ นั่งไปต่ำๆเลย จะได้โดนก้นด้วยค่ะ ก้นต้นขา ต้นแขน หน้าท้องนะคะ โดนหมดเลย ฮึบไว้ ฮึบไว้ จะครึ่งทางแล้วนะคะ แป๊บเดียวเอง 10 นาทีนี่คือแป๊บเดียวเลยจริงๆนะคะ ถ้าใครที่บอกว่าไม่มีเวลาออกกำลังกายเนี่ย ก็คือแบ่งเวลาค่ะ แค่ 10 นาทีต่อวันเอง ก็ได้หน้าท้องที่เราใฝ่ฝันแล้วนะคะ อย่าลืมในเรื่องของการกินสำคัญมาก เพราะว่าถึงแม้เราออกตามคลิปนี้หนักขนาดไหน ออกทุกๆวัน แต่ถ้าหากว่าเรากินนะคะ แล้วมันไม่ได้ถูกกับรูปร่างของเราเนี่ย มันก็จะเห็นผลช้านะคะ ฉะนั้นถ้าอยากรู้ว่ารูปร่างของคุณเป็นยังไง จะต้องกินแบบไหนนะคะ สามารถประเมินหุ่นได้เลย ตามต้นคลิปที่ดาวบอกไปนะคะ ที่ LINE แอดค่ะ Fit Kab Dao ตามชื่อช่องเลยนะคะ อย่าลืมใส่ แอดไซน์ข้างหน้าด้วย แล้วก็ทักมาให้โค้ชประเมินหุ่นให้ค่ะ อย่างน้อย เรารู้ว่าหุ่นของเราเป็นแบบไหนนะคะ เราก็จะได้เลือกวิธีการกิน เลือกวิธีการออกกำลังกายให้เหมาะกับรูปร่างของเรา จะได้เห็นผลมากที่สุดนะคะ ก็เหมือนเราใส่เสื้อผ้าค่ะ มี S M L ถูกไหมคะ เราก็จะมีไซส์ของเรา ถ้าเราใส่ไซส์ของเรามันก็จะดูกระชับดูสวย การกินคลีนก็เหมือนกันต้องเหมาะกับเรานะคะ โอเค ต่อไปค่ะ อันนี้คือเราอยู่ครึ่งทางแล้วนะคะ เพราะว่าจะเป็นท่า lunge นั่นเองค่ะ ท่า lunge แบบกระโดดซ้ายขวาแบบนี้นะคะ แล้วก็ดึงเข่าขึ้นมาซ้ายขวานะคะ ท่านี้อาจจะยากนิดนึง แต่ถ้าใครที่รู้สึกว่าเฮ้ยแบบเหนื่อยไม่ไหวนะคะ ก็ก้าวขาไปข้างหลังง่ายๆ ไม่ต้องกระโดดนะคะ ก้าวซ้ายขวาไปข้างหลัง ถอยขาของเราไป แค่นั้นเองนะคะ ทำตามได้แบบง่ายๆเลย เดี๋ยวเสร็จท่านี้นะคะ เราจะทำแบบถอยหลังค่ะ เพราะท่าพวกนี้เนี่ย ถ้าเราทำซ้ำนะคะ มันจะโดนมากขึ้น เพราะว่าแต่ละท่าเนี่ย เราจะโฟกัสหน้าท้องเต็มๆเลยนะคะ ทั้งหน้าท้องล่าง หน้าท้องบน หน้าท้องข้างๆ ครบทุกส่วน ฉะนั้นเนี่ย เดี๋ยวเราจะทำแบบถอยหลังอีกสักหนึ่งรอบนะคะ เพื่อเน้นย้ำกล้ามเนื้อส่วนนี้ค่ะ โอเค ต่อไปนะคะ เราจะมากันที่ท่า Side Crunch นั่นเองค่ะ ท่านี้นะคะ มา ถ้าพร้อมแล้วนะคะ 3 2 1 ไปเลยค่ะ Crunch ขึ้นมา รอบนี้นะคะ เวลาหายใจค่ะ ลองหายใจออกตอนที่เราดึงขาขึ้นมานะคะ ทุกครั้งเลย ดึงขาขึ้นแล้วก็ลองหายใจออกดูนะคะ ถ้าชอบคลิปประมาณนี้นะคะ บอกดาวนิดนึง เพราะว่าเดี๋ยวช่วงนี้ดาวจะกลับมาทำคลิป YouTube นะคะ แบบสั้นๆง่ายๆให้ทำตามได้แบบสบายๆนะคะ แต่ว่าเห็นผลค่ะ เอามาให้นะคะ ถ้าหากว่ามีคนชอบเยอะ พิมพ์สนใจให้หน่อยนะคะ หรือว่า request อยากได้คลิปอะไรบอกข้างล่างได้เลย เพราะว่าเวลาดาวจะทำคลิปดาวก็จะมาดูจากคนที่คอมเมนต์นี่แหละว่า request คลิปแบบไหนบ้างนะคะ จะได้ทำทยอยค่อยๆทำให้เนาะ โอเค ต่อไปค่ะ มาในท่า squat กันเลยนะคะ ท่า squat ท่านี้ลงไปนะคะ ลงต่ำๆเลยนะ รอบนี้ ลงเสร็จปุ๊บ ขึ้นมา แล้วก็ดึงเข่านะคะ ซ้ายขวาสลับกันแบบนี้เลย ท่านี้ไม่จำเป็นต้องทำไวนะคะ แต่ดาวขอท่าสวยๆนิดนึง ค่อยๆทำเกร็งหน้าท้องไว้เยอะๆนะคะ มือของเรายกค้างไว้เลยนะคะ ไว้ที่ศีรษะ จะได้บริหารในส่วนของต้นแขนไปด้วย อีก 15 วินาทีค่ะ สู้ๆ ตอนนี้เราจะเริ่มรู้สึกแล้วนะคะ ว่ามันเบิร์น สู้ๆนะคะ 7 วิค่ะ อีกนิดเดียว เรียบร้อยนะคะ ต่อไปเราจะสับขาของเราลงนะคะ รอบนี้เราจะเริ่มจากฝั่งนี้กันก่อนเนาะ เพราะว่าเราจะทำแบบถอยหลัง ถ้าพร้อมแล้วไปเลยค่ะ 40 วินาที หายใจออกตอนที่เราเตะออกนะคะ เยี่ยมมากเลยค่ะ เห็นไหมคะ แป๊บเดียวเองแล้วก็ไม่ได้ยากด้วยนะคะ เน้นทำต่อเนื่อง เอาจริงๆนะคะ การที่เราจะเห็นผลได้เนี่ย มันไม่ได้อยู่ที่ว่าเราต้องออกหนักทุกวันนะคะ เราเน้นความต่อเนื่องค่ะ ถ้าหากว่าเราเนี่ยออกกำลังกายทุกวันเลย สมมตินะ 10 นาทีทุกวันเลย แล้วก็ควบคุมการทาน แค่นี้เราก็จะได้หุ่นที่ดี ดีกว่าที่เราเนี่ยออกกำลังกายครั้งนึงเป็นแบบหลายๆชั่วโมง หรือว่าทำแบบโห ทำหนักมากอะไรเงี้ย แล้วก็หยุดไปหลายวัน แล้วก็ค่อยกลับมาทำแบบเนี้ย มันก็จะทำให้เราขี้เกียจนะคะ แล้วก็ทำได้ไม่ต่อเนื่องด้วย ฉะนั้นเนี่ยเน้นไม่ต้องหนักมาก เน้นความสม่ำเสมอดีกว่านะคะ สลับข้างเลยนะคะ 30 วิค่ะ โฟกัสหน้าท้องไว้ เอาแขนลง เยี่ยม เมื่อยขานะคะ แต่ห้ามถอยห้ามท้อ ยกขึ้นมาสูงๆ ยกนิดเดียวไม่เอานะคะ บางคนแอบยกนิดเดียว ขึ้นมาสูงๆค่ะ เอาแบบเอวนะคะ ความสูงเท่าเอวยกขึ้นมาอีก 10 วินาทีค่ะ 6 5 4 3 2 1 เยี่ยม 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 โอเค ต่อไปนะคะ จำท่านี้ได้ไหม ท่านี้นะคะ เป็นท่าสุดท้ายของเราในวันนี้แล้ว ทำเต็มที่เลยนะคะ ถ้าใครที่อยากให้เหนื่อยกว่านี้ คุณสามารถกระโดดตอนที่ทำได้ด้วยนะคะ กระโดดฟึบฟึบแบบไฮนีก็ได้ หรือว่าจะย่ำแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ เลือกเอาได้เลย ก็อย่าลืมนะคะ คอมเมนต์บอกหน่อยว่าอยากได้คลิปประมาณไหน อย่างที่ดาวบอกเดี๋ยวดาวจะเริ่มกลับมาทำ YouTube แล้วนะคะ ก็อยากรู้ความคิดเห็นของทุกคนค่ะ แล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่รู้นะคะ ว่าหุ่นของตัวเองเป็นแบบไหน ย้ำอีกหนึ่งครั้ง อย่าลืมนะคะ แอดที่ LINE @Fit Kab Dao มาได้เลยนะคะ หรือว่าจะกดลิงก์ข้างล่างแคปชั่นนี้ก็ได้ เดี๋ยวดาวแปะไว้ให้นะคะ ว่าประเมินหุ่นที่ LINE ไหนนะคะ จะได้คลิกแล้วก็จะได้สอบถามได้เลยเนาะ โอเค วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ เจอกันนะคะ